จำได้ไหมคะว่าเปลี่ยนสายไฟในบ้านครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ฟืนไฟไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะคะ โดยเฉพาะค่ะสายไฟบ้านเก่าที่ไม่ได้ตรวจสภาพมานานแล้วหลายปี สายไฟเก่าที่เสื่อมสภาพนั้นมักจะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอัคคีภัยได้นั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะเพื่อนๆสายไฟเนี่ยมักจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โดยถ้าเป็นบ้านทั่วไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ปี แต่ถ้าเกิดบ้านไหนนะคะที่เดินสายไฟแบบร้อยท่อก็จะสามารถช่วยยืดระยะเวลาของสายไฟเนี่ยอาจจะได้ยาวถึง 30 ปีเลยละค่ะ ซึ่งจากการใช้งานที่ยาวนานนี่เองค่ะ ที่ทำให้เกือบทุกบ้านละเลยการตรวจสอบคุณภาพของสายไฟทั้งภายในและภายนอกบ้าน การตรวจสอบคุณภาพของสายไฟเนี่ยคงเปรียบได้เหมือนกับการตรวจสุขภาพของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ว่ามีส่วนไหนที่ต้องรักษาส่วนไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่า สายไฟก็เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าวัสดุที่ใช้ในการทำสายไฟนะคะ จะมีความแข็งแรงทนทานเพราะทำมาจาก PVC แต่ถ้าหากผ่านการใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นโดนแดด โดนฝน โดนรังสี UV อยู่บ่อยๆนะคะ หรือเราสังเกตดูหากมีรอยแตกรอยเปื่อยจากการใช้งาน อายุการใช้งานของสายไฟเนี่ยก็อาจจะลดลงราว 10 ปีได้เลยค่ะ และไม่เพียงแต่สายไฟเท่านั้นนะคะ ที่จะต้องได้รับการตรวจสอบคุณภาพ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับสายไฟไม่ว่าจะเป็นเต้ารับสวิตช์ไฟนะคะ ก็ต้องได้รับการตรวจเช็คให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ เมื่อสงสัยนะคะว่าสายไฟมีปัญหาหรือเกิดไฟรั่วไฟเสื่อมสภาพนะคะ เพื่อนๆจะต้องรีบแจ้งให้ช่างผู้ชำนาญการเนี่ยเข้ามาแก้ไขโดยด่วน เพราะมีหลายครั้งค่ะที่เพื่อนๆหลายๆบ้านเนี่ยเมื่อเจอปัญหาเบื้องต้นแล้ว สิ่งที่เรามักจะทำก่อนที่จะเรียกช่างนั่นก็คือ การใช้เทปพันสายไฟ แต่รู้อะไรไหมคะว่าการที่เราใช้เทปมาพันสายไฟเนี่ยเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดไฟลัดวงจรหรือไฟช็อตได้ เพราะอะไร เพราะว่าการต่อสายไฟนั้นเนี่ยไม่ได้มาตรฐานและไม่ปลอดภัย อีกทั้งตัวเทปพันสายไฟเนี่ยค่ะ เมื่อเราพันไปแล้วเนี่ยอาจจะหมดอายุหรือเสื่อมสภาพจากการที่โดนความร้อนได้นั่นเองค่ะ เพราะฟืนไฟไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ป้องกันไฟไหม้ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ